ของอาจารย์เองแล้วก็อาจารย์ก็ไปซื้อจุดได้842นะธูปปู่องค์ดำ พอเดินออกไปลอตเตอรี่มันวันสุดท้ายแล้วไม่มีมันมีแต่328ก็เลยได้แค่28มานะครับลอตเตอรี่ก็ ชุด28 3ใบครับ3ใบขอให้ถูก18ล้านเด้อปูเด้อสิมาแก้ผลเด้อปูเด้อสาธุ ส่วนแนวทางลาวหน่วยอะไรเราไม่มีนะครับตอนนี้คืองดเลยไม่มีเลยนะครับเนาะไม่มีเด้อของเพื่อนบ้านนะครับไม่มีเด้อ นะครับ ส่วนแก้บนก็อย่างที่บอกว่าแก้บนเนี่ยปู่ให้เอาเงินใส่ปากท่านเนี่ย77 บาท77 บาท72 บาท78 บาทแล้วก็28 บาทเอาใส่เป็นเหรียญบาทนะ ใส่แล้วก็เอารวมๆกัน727กับ728เอาใส่ปากปู่ นะครับ ปู่บอกว่าถ้าใส่ไปแล้ว อาจารย์จะปังมีโชคอันนี้ฝันนะฝันของอาจารย์เองไม่เกี่ยวคนอื่นนะฝันนะครับ จะให้มีโชคจะให้หลุดพ้นจากเรื่องไม่ดีแล้วก็ฝันว่า ไฟไหม้รอบสำนักแล้วอาจารย์ดับได้ด้วยในฝัน อาจารย์จ้าบูชาธูปกับอาจารย์จุดได้061ค่ะโอ้พี่จ๋าใครบูชาธูปไปแล้วนะครับตอนเย็นเราขอขมากรรม ธูปก็ชุดละ199เด้อใครจะบูชานะครับไว้จุดได้ปลุกเสกเรียบร้อย ธูปอาจารย์นี้แม่นจริงๆแต่ดวงไม่มีแค่นี้พี่จ๋าบอก สบายดีสบายดีพี่น้องเมืองไห้นะไห้ตาไปนั่นนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะครับเนาะก็สำนักเปิดปกติเด้อเงียบเหงาครับ พี่ส้มบอกว่าวันนี้ดีใจที่อาจารย์มาไลฟ์สดรักและเคารพเหมือนเดิม เงียบเหงาค่ะอาจารย์ว่า บ่ให้เลขกลับมาว่าให้กำลังใจลูกศิษย์แน่ก็ได้จ้าครับผมช่วงนี้ก็ปิดวาจาครับไม่ได้มาให้แนวทางลอตเตอรี่เหมือนเดิมช่วงนี้ก็เงียบมีแต่อาจารย์ แก้บนแล้วก็ไปจุดธูปจะไปซื้อลอตเตอรี่เองแค่นั้นแหละนะครับเนาะ เพื่อห้าอย่าไปซื้อลอตเตอรี่กันครับไปได้ครับเพราะว่าอย่างไม่ไปพูดออกว่าออกยิ่งอย่างนะครับอาจารย์ก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเด้อแต่ในกระเป๋าตังค์ก็ได้ไว้อยู่ได้ไว้หลายอยู่แต่ว่าจะไปซื้อเมื่อกี้จุดธูปได้842จะไปซื้อส่วนตัวจะไปซื้อเองนะครับถามว่ามั่นใจไหมไม่รู้ครับไม่รู้เลยนะครับก็จะซื้อลอตเตอรี่ใครชอบก็ลอตเตอรี่อย่างเดียวเท่านั้นแหละอาจารย์มัน เนาะ เตะบอลมาจ้าเตะครับเตะ มึงว่าเห็นมีคนมาเตะบอลน้ำบ่มือนี่ นะครับ มาไล่ให้พี่น้องนี่เขาก็ได้พักไว้ ผมไป3 ครั้งแล้วครับอยู่กลุ่มมาลาใส่ ฝันเห็นปู่เหรอพี่ดอกไม้ริมถนน คิดถึงเสมอใครคิดถึงบ้างครับคอมเมนต์หน่อยแล้ว ก็วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นานนะ ไลฟ์แค่นี้แล้วก็ จะไปดูแม่แม่ไม่ค่อยสบายแต่แม่ดีขึ้นแล้วที่บอกว่ามีเลือดออก ในสมอง ผลซีทีออกแล้วว่าไม่มี แค่เป็นสมองอักเสบได้ยาแก้อักเสบไปแล้วก็อาจารย์ซื้อแบรนด์ที่เป็น ปลาแซลมอน ให้กินแกหายปวดหัวเลยตอนนี้คุณแม่ขับรถได้แข็งแรงครับขอบคุณทุกความห่วงใยแล้วก็ขอบคุณทุกความคิดถึงช่วงนี้อาจารย์ก็จะโพสต์บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า Facebook เขาแจกโบนัส โพสต์ไปก็ได้ตังค์ก็ ฝากทุกคนคอมเมนต์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยอย่าเพิ่งเบื่อผมนะผมโพสต์อะไรไปก็เม้นให้แชร์ให้ตลอดใครที่คอมเมนต์ตลอด แชร์ให้ตลอดเดี๋ยวผมจะ add เพื่อนไปก็ระวังมิจฉาชีพ add ไป มิจฉาชีพเพจจริงอีกผู้ติดตามถ้าเฟซหลักของอาจารย์จะผู้ติดตาม508,000มีเครื่องหมายถูกสีฟ้าด้วยนะครับ นะครับขอให้คุณแม่ดีวันหนึ่งขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับถ้าเห็นเพจปลอมก็ไปเม้นบอกคนหน่อยว่าปลอมมันจะปากเว็บพนันหรอกไอ้พวกนั้น เพจแท้ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้หน่อยเพราะว่ายิ่งทุกคนเม้นยิ่งทุกคนสนใจอาจารย์ได้โบนัสตอนนี้อาจารย์ได้มาประมาณ 2,000 เหรียญแล้ว 2,000 เหรียญก็เป็นเงิน 70,000 กว่าบาทขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ช่วงนี้ยอดไลค์แปลกๆนะ ยอดไลค์เฟซบุ๊กอาจารย์มีแต่ 4-5 หมื่นขึ้นคอมเมนต์มีแต่ 5,000 ขอบคุณทุกคนนะครับ ได้ครับพี่ส้มเดี๋ยวตอนเย็นพาขอขมากรรมไหนใครอยากขอขมากรรมบ้างครับ ผู้ปิดทองหลังพระถ่อมโตมาตลอดครับขอบคุณครับพี่อดิศักดิ์ ดีใจกับอาจารย์ที่แม่ไม่เป็นอะไรนะครับคิดถึงแล้วก็เจอผมอยู่ที่ไหนเนี่ยทุกคนเรียกขอถ่ายรูปได้เลยไม่ต้องมาเขินมาอายเด้อ ให้ผมทักก่อนผมไม่กล้าทักนะผมกลัวหน้าแตก บางครั้งผมเห็นคนจ้องผมเนี่ยยิ้มปุ๊บ ผมก็ รู้ว่าเขาอยากถ่ายรูปแต่ว่าผมก็ไม่กล้าทักก่อนกลัวหน้าแตกไงเผื่อเขาไม่ได้อยากถ่ายไง อาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อยอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกความห่วงใยทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับเนาะ ปู่มาเข้าฝันแล้วว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเนาะขอแค่เราเป็นคนดีจริงๆอยู่ในกฎเกณฑ์ที่มันดีถูกต้อง ถ้าเราถูกต้องวันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ คิดถึงแต่อาจารย์ ไม่เบื่อค่ะ อย่าเบื่อนะ เฟซหลักผม ณัฐพงศ์สุภพิษนะครับทุกคน ใส่แว่นตาดำมีเครื่องหมายถูก ไม่มีเครื่องหมายถูกสีฟ้าอยู่ตรงนี้ เราสามารถกดได้เขาจะบอกว่ายืนยันตัวแล้วนะครับ Facebook หลักนะครับณัฐพงศ์สุภพิษเนี่ย นัทนอนหนูนะทุกคน ไหนล่ะ นี่ครับมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าเห็นไหม นี่ครับ เฟซบุ๊กแท้นะครับทุกคนไปตาม กดได้580,000ครับแล้วก็มีเครื่องหมายถูกสีฟ้าณัฐพงศ์สุภพิษครับ นะครับก็ยอดไลค์ตอนนี้ก็กระฉูดนิดนึงครับนี่ยอดไลค์นะครับ มีแต่หมื่นขึ้น20,000 30,000ขึ้นขอบคุณทุกคนนะครับเพราะ Facebook ได้โบนัสด้วยช่วงนี้ก็กดให้หน่อยนะ กดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน เพราะในมีแห้งใจครับพี่น้อง หน้าช่วงนี้ก็ฝ้าขึ้น กำลังใช้ครีมอยู่นะครับ พอดีว่าทำครีมด้วยถ้าฝ้าหายนะเดี๋ยวจะทำขาย ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ นะครับ มาอีกจะมงเดึกๆนะครับเดี๋ยวจาก 3 ทุ่มครึ่งหมดละเรายังเจอกันเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวครับ คิดถึงยังเลยไม่เจอหน้านามกวางตุ้ง พี่ดื่มมาหาสิจ๊ะ อันนี้เพื่อนนะครับเพื่อนสมัยเรียน หล่อเหมือนเดิมค่ะสั่งจองครีมค่ะ ขอบคุณครับยังไม่ทดสอบเสร็จเลย จองล่วงหน้าแล้วครับ ตอนนั้นจะปิดตำหนักเหรอ ไม่ครับพี่สื่อเมตตาไม่ปิดนะครับเปิดปกติครับ เปิดปกติตำหนักผมนี่อยู่ใกล้กับหลวงปู่ศิลาเลยนะ ใครที่มาไหว้หลวงปู่ศิ